เชิญครับ ขอนิมนต์พระคุณเจ้าสี่รูปองค์พิจารณาผ้าบังสุกุล ขอนิมนต์ครับ
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปาชิตวานิรุชันติเตสังอุปสโมสุโค
ขอบพระคุณครับ อันดับต่อไปเป็นการทอดผ้าบังสุกุลชุดที่3 สี่ท่านดังนี้ 1. นายคูณสายทองบ้านพะเยา 2. นางทองคูณสายทองจากจังหวัดกาญจนบุรี 3. นายประมูลสายทองบ้านรุ่งระวี 4. นายประมวลกิ่งแก้วบ้านพระเวียงทอดผ้าบังสุกุล ขอเรียนเชิญครับ ขอนิมนต์พระคุณเจ้าสี่รูป พิจารณา ผ้าบังสุกุล ขอนิมนต์ครับ
เอาผ้า นี่ ผ้า นี่ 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 ไอ้ตัวนี้ละ เออ ละตัวนี้ เออ เอาในกัน นี่ถือไว้ เอาเท้าเลย
ผู้หญิงอย่าถือ ผู้หญิงอย่าถือ
บ่ได้ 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 เออ
Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho.
ขอบพระคุณครับ อันดับต่อไปเป็นการทอดผ้าบังสุกุลชุดที่สี่ สี่ท่าน ดังต่อไปนี้ หนึ่ง ขอเชิญนายเชิด จันทร์มนตรี บ้านเสื่องข้าว สอง ขอเชิญนายเสงี่ยม สายทอง บ้านเสื่องข้าว สาม ขอเชิญนายมิตร ยาศรี บ้านผักบุ้ง สี่ ขอเชิญนายธรรมรักษา บ้านระโยง ทอดผ้าบังสุกุล ชุดที่สี่ เรียนเชิญครับ ขอนมนต์พระคุณเจ้าสี่รูป พิจารณาชักผ้าบังสุกุล ขอนิมนต์ครับ
มา เนี่ย ใช่ละ คุณเนี่ย
Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho.
ขอบพระคุณครับ อันดับต่อไปเป็นรายการทอดผ้าไตรบังสุกุล วันนี้ทางเจ้าภาพ และญาติสนิทมิตรสหายได้รับเกียรติจากท่านกำนันตำบลเสื่องข้าว นายบุญมี ศรีแก้ว เป็นประธานฝ่ายฆราวาส ได้รับเมตตาธรรมจากพระอาจารย์สมพงษ์ มหาวีโร เจ้าอาวาสวัดเสื่องข้าว ฝ่ายสงฆ์ได้มาเป็นประธานในการประกอบพิธีชักผ้าบังสุกุลในครั้งนี้